นี้เลย วันนี้เราเจอกันหลายรอบ เบื่อไหม อาซาพูดกี่ครั้ง ก็จะพูดเรื่องเดิมว่าอาซาเป็นแม่ค้า อาซาไม่ได้เป็นมาก่อน อาซาไม่ได้เก่งมาก่อน อาซามานั่งเรียนแบบนี้เลย แต่วันที่อาซามานั่งเรียน อาซาเห็นภาพตัวเอง ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ แต่ตอนนั้นอาซาเห็นตอนที่อาซานั่งอยู่ ทุกครั้งที่มาแคมป์ บอกตัวเองเสมอว่าเรามาที่นี่เพื่ออะไร เรามาทำที่นี่เป้าหมายเราคืออะไร เรามาทำที่นี่อะไรคือแรงบันดาลใจของเรา และชีวิตหลังจากนี้ หนึ่งเดือน หนึ่งปี สองปี สามปีหลังจากนี้ เราจะเป็นยังไง นั่นคือสิ่งที่จะนั่งอยู่แบบพวกเรา แล้วก็คิด ถ้าวันนี้พี่ๆน้องๆทุกคนตอบตัวเองชัด ว่าฉันมานั่งที่นี่ มาอยู่กับที่นี่ เพื่ออะไรและทำไม ภาพที่พวกเราเห็นในตา ลองจินตนาการไปดู จะเป็นยังไงนะ ถ้าแคมป์รอบหน้า ฉันได้ขึ้นเวทีมาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน จะเป็นยังไงนะ ถ้าชีวิตฉันได้รถได้บ้านได้ความฝันได้เป้าหมายที่ฉันปรารถนา เช่นเดียวกับโค้ชทุกๆคน สตาร์ทอันแรก ความสำเร็จรอบแรกมันจะอยู่ในดวงตาเราก่อน และความจริงมันจะปรากฏเอง เชื่อ มั่นใจ ศรัทธา ถ้าเรารู้ว่าตัวเราทำได้ ถ้าเราเชื่อว่าตัวเราทำได้ ถ้าเราพร้อมเชื่อและพร้อมทำตาม ทุกคนทำได้ เมื่อคืนไอซาได้บอกไปแล้วว่าไอซาสำเร็จได้จากที่นี่ เพราะไอซามีครู มีโค้ช มีระบบ ไอซาไม่ได้เป็น ไอซาไม่ได้เก่ง ไอซาไม่เคยทำ แต่ครู โค้ช และระบบที่นี่ ช่วยให้ไอซามาอยู่จุดนี้ได้ ท่านแรกที่ไอซาอยากจะขอบคุณมากที่สุด ตั้งแต่วันแรกยันวันนี้ และไม่เคยปล่อยเลย ไม่อยากร้องแล้วอ่ะคุณพ่อ <laughs> แต่น้ำตามันไหลได้ใช่ไหม ไม่เคยเลย ที่จะลืมผู้หญิงคนนี้ ไม่เคยลืมผู้หญิง บางทีเมีอารมณ์แบบ โง่ๆอารมณ์แบบ อะไรวะ อารมณ์แบบสงสัย งอแงมีไหมมี แต่เขาพร้อมที่จะเข้าใจอยู่ตลอดเวลา พร้อมที่จะอยู่ด้วยตลอดเวลา พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างตลอดเวลา อาจารย์จะแบ่งปันพวกเราทุกครั้ง ว่าขอให้พวกเราแค่รัก และเข้าใจ และรู้ว่าที่นี่พวกเราช่วยกันจริงๆ เราไม่มีเจ้านาย เราไม่มีลูกน้อง ไม่มีใครจ้างใคร ไอซะและพี่น้องทุกคนที่อยู่ในตรงนี้ เริ่มต้นเท่ากันเลย เราเป็น เอ็ม ดี เหมือนกัน เราอยู่ในสมาชิกเหมือนกัน ขาดเขาไม่ได้เลยจริงๆ ไม่มีเขาไม่มีไอซะ ขอบคุณโค้ชปออาจารย์กฤษณะวรยชัย หัวเราะ อ่ะ ทุกคน มันเป็นอะไรที่อยากจะบอกว่าวันนี้เราไม่ได้ไม่ไม่ได้เก่งมาก่อน แต่เรามาอยู่ตรงนี้ด้วยกันได้ วันนี้ กว่าที่จะมีไอซะวันนี้ ไอซะทำตามนะ ไอซะแค่เชื่อ และจับมือไปด้วยกัน เป้าหมายที่เราตั้งไว้ แล้วก็ดูเป้าหมายของทีมของเรา ทุกคนมาที่นี่มีความฝัน ทุกคนมาที่นี่มีเป้าหมาย หน้าที่เรามาอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องชัดเจนในเป้าหมายของเรา ชัดเจนในความฝันของเรา และหน้าที่เราที่เป็นผู้นำหรือหน้าที่เราที่พาเพื่อนมา เราก็พาเพื่อนให้ถึงเป้าหมายและถึงความฝันไปด้วยกัน แค่นั้นเอง วันนี้ ถ้าไม่มีทีมโค้ชซ้ายขวา ไม่ว่าจะเป็นมิมี่ ไลลา เดนา ซาฟารี กะดา แบดี กะไวดะ แบซู เยอะอะ ครบ ไม่มีเขาก็ไม่มีอาซะ ไม่มีลูกทุกคนก็ไม่มีอาซะวันนี้เหมือนกัน อาซะอยากบอกพวกเราว่าวันนี้ ทุกครั้งที่อาซะจะย้ำกับพวกเราเสมอว่า ถ้าวันนี้เราไม่ปล่อยมือกัน เราสำเร็จไปด้วยกัน ไม่เก่งขอให้ทุกคนเรียนรู้และพัฒนา เชื่อและศรัทธา หลังจากที่เปิดระบบ ไอซะจะให้การบ้านกับทุกคนเสมอ ตอบตัวเองให้ชัดก่อน เราดูอะไรกับพระองค์ เราขออะไร เป้าหมายเราคืออะไร ตอบตัวเองให้ชัด ถ้าวันนี้เราทำตามที่โค้ชที่พี่เลี้ยงที่แนะนำเรามา อาซาเชื่อทุกอย่างมันง่าย ไม่ได้เป็นไม่ได้เก่ง ถ้าวันนี้อาซาทำได้ พวกเราทุกคนก็ทำได้ แม่ค้า ขายข้าวแกง ไม่รู้เรื่อง บ้าบ้าไปวันวัน บางคนติดตามไอ้ซักมาจากผัวเด็ก กินเด็กอมตะ บางคนติดตามมาข้อนี้ ไอ้ซ่างงเลย พี่จะสมัครเพราะว่าหนูมีผัวเด็กเหรอคะ ไอ้ซ่างง บางคนคือมาแบบงงๆ อ๋อ ติดตามมาจากผัวเด็ก บางคนติดตามมา เพราะอะไร เห็นระบบ เห็นทีม ทำไมมีความสุขจัง ทำไมอยู่ด้วยกันแล้วทำไมเขารักกัน ถามจริงๆ ทุกคนที่มาบางคนเพิ่งรู้จักกันเดือนเดียว แต่ทำไมรักกันได้ขนาดนี้ พวกเรารู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม อาซาก็มาแล้วรู้สึกอย่างนั้น เอาไม่ต้องว่ารู้จักหนึ่งเดือนนะ ถามจริงๆสองวันหนึ่งคืนน่ะ เราอยู่ด้วยกันเรารักกันไหม จริงไม่จริง และไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอ่ะ แต่ทำไมอ่ะ ด้วยระบบที่นี่ทำไมเขาทำให้เราเป็นแบบนี้อ่ะ บ้าไหม บ้าไปแล้วอ่ะ งงมากอ่ะ แล้วก็รักกันแบบเนี้ยมาห้าปีแล้ว แล้วก็รักแบบเนี้ยตั้งแต่หนี้สามล้านจนได้มาไม่รู้กี่ล้าน เอาไหมอ่ะ จริงไม่จริง ไอซะนะคะ วันนี้ถ้าพวกเราเป้าหมายชัด ไอซะบอกเลยว่าพวกเราทำได้ พูดดังๆกับตัวเองได้ไหมว่าฉันทำได้ พูดพร้อมกันได้ไหม หนึ่ง สอง สาม เย้ <laughs> สุดยอดไหม วันนี้ถ้าไอซะทำได้ทุกคนทำได้ ระบบที่นี่เขาสอนเราดีจริง นะคะ ทีมโค้ชทุกคนด้วยระบบ ด้วยท่านประธาน ท่านรองประธานที่ส่งต่อมาชัดอยู่แล้ว ด้วยการทำงานที่ส่งต่อมาชัดอยู่แล้ว ด้วยคำว่า The J ที่มีทั้งสองท่านนำพา ให้กับเราสำเร็จได้อยู่แล้ว ตบมือให้กับทั้งสองท่าน ครูโค้ชพี่เลี้ยงทุกคนที่เคยสอนไอซักมา พี่น้ำมนต์ พี่นาว พี่สันมา พี่บักกรี น้องเปรม นะคะ เอ่อ ครูโค้ชทุกที่ทุกผืน พี่กบ พี่ไบร์ท นะคะที่สอนแล้วก็ทำให้อาซะมีทุกวันนี้อาซะบอกเลยว่าทุกครั้งที่พวกเรามาถ้าพวกเราเก็บรายละเอียดแล้วลงมือทำแล้วแค่ทำต่อเนื่องอาซะไม่ได้เก่งเลยแต่อยากเก่งทำตามเขาปรึกษาเขาหมดเลยครูโค้ชสำคัญอย่าห่างครูอย่าห่างโค้ชได้หรือได้ และพวกเราจะสำเร็จยิ่งกว่าไอ้ซะเพราะรุ่นนี้มันง่ายกว่ารุ่นที่ผ่านมาเยอะจริงไม่จริง ทำได้หรือได้ อีกครั้งหนึ่ง แล้วเจอกันที่ความสำเร็จเป็นกำลังใจให้กับทุกคนขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ